สวัสดีค่ะ สาวโนนคูณศรีสะเกษมาแล้วนะคะ วันนี้ <coughs> วันไหว้สารทจีนค่ะ เรามีกุ้งล็อบสเตอร์ เรามีกุ้งล็อบสเตอร์ จะมานึ่งไหว้สารทจีนค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้มี 4 ตัว ตัวใหญ่ๆเลยนะวันนี้ ยังดิ้นสดๆ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหม วันนี้มี 4 ตัว ตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวยกให้ดูนะ ว้าว อุ้ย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 มันดิ้น เห็นไหมคะ ใหญ่กว่าหน้าเราอีก อุ้ย วันนี้จะไหว้สารทจีนนะคะ ดูค่ะ ดูความใหญ่ของเขา ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าหม้อนึ่งจะใส่ได้หรือเปล่า 4 ตัวใหญ่ๆเลย นี่ อุ้ยอุ้ยยังสดๆอยู่ ใหญ่มาก เจ้านายสั่งมา วันนี้วันไหว้สารทจีนพอดี ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ เช้านี้ก็จะยุ่งหน่อยนะ เดี๋ยวต้องทำงานต่อแล้วนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ